คุณจะต้องจดลิขสิทธิ์นะครับเพื่อว่าคุณนะครับเป็นเจ้าของนะครับถ้าเป็นแบรนด์ดังๆต่างๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคุณไม่สามารถนำเข้าได้นะครับค่าใช้จ่ายหลักพันผมบอกเลยนะครับกระซิบไว้เลยคร่าวๆว่าหลักพันนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสินค้าลิขสิทธิ์นะครับว่านำเข้าได้ไหมนะครับคุณสามารถนำเข้าได้หรือเปล่านะครับก็วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
สั่งซื้อสินค้าจากจีนต้อง พี ซี เอส Cargo เท่านั้น
วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับนำเข้าลิขสิทธิ์อย่างเช่นนะครับพวกกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าทั่วไปนะครับต่างๆนะฮะถ้าเป็นแบรนด์ดังๆต่างๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณนะครับไม่ได้เป็นตัวแทนนำเข้าของเขานะครับคุณไม่สามารถนำเข้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆนะฮะที่เป็นแบรนด์ดังๆชั้นนำต่างๆซื้อจากเมืองนอกเข้ามานะครับอันนี้นะฮะนำเข้าได้ปกตินะครับแต่คุณอาจจะต้องเสียภาษีนะครับที่สูงกว่าปกติอาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต้นนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับส่วนนะครับใครนะครับไม่ใช่ว่าจะนำเข้าไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดใครนะครับอย่างเห็นไหมครับบางคนบางเจ้านะครับเขาไปติดต่อนะครับในการซื้อสินค้าจากเมืองนอกนะครับซึ่งที่เป็นแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะครับพอเขาซื้อเสร็จปุ๊บนะครับทางเมืองนอกหรือทางต้นทางนะครับหรือผู้จัดจำหน่ายนะฮะเขาจะต้องมอบอำนาจนะครับว่าคุณนะครับได้สิทธิ์นะครับในการจำหน่ายในประเทศนั้นๆนะครับหรือการมอบอำนาจนะครับนั่นเองนะครับในการนำเข้าสินค้าชิ้นนั้นว่าคุณนะครับเป็นตัวแทนของบริษัทนั้นๆเพื่อการนำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็คือทำได้ครับถ้าคุณติดต่อกับต้นทางในส่วนของตัวจัดจำหน่ายที่เป็นแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะครับแล้วเขานะครับให้คุณเป็นตัวแทนอย่างนั้นคุณสามารถนำเข้าได้ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับแต่ถ้านะครับคุณนะครับจัดจำหน่ายนะครับในส่วนของสินค้าของคุณเองนะครับคิดแบรนด์เองคิดฉลากเองไอ้ตรงนี้แหละครับผมแนะนำเลยนะครับว่าคุณจะต้องไปจดนะครับให้คุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือกรมทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองนะครับผมไอ้ตรงนี้แหละครับมันสำคัญมากๆซึ่งทุกคนนะครับส่วนใหญ่จะมองข้ามไปนะครับในการนำเข้าสินค้าของประเทศจีนเนี่ยคุณรู้ไหมครับบางอย่างนะครับหรือทั่วทั่วโลกเลยก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดคุณนำเข้ามาแล้วนะครับแบรนด์แบรนด์นั้นมันไม่ได้ถูกจัดจำหน่ายหรือมีการจดลิขสิทธิ์ในประเทศไทยต่างๆนะครับหรืออาจจะยังไม่ได้จดของสากลต่างๆนะครับคุณสามารถเช็คได้นะครับในกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับว่ามีผู้ครอบครองแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีผมบอกเลยนะครับคุณสามารถครอบครองมันได้โดยการจดลิขสิทธิ์นะครับตรงนี้แหละจะทำให้คุณนะครับเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกับคุณถือไพ่เหนือเกมครับกับทุกๆคนแล้วนะครับว่าคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับผมแนะนำว่าต้องจดนะครับและไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับผมนำเข้าสินค้ามาบางชนิดนะครับบางอย่างนะครับสมัยก่อนนะครับผมก็จะจดลิขสิทธิ์ไว้หมดเลยนะครับซึ่งบางคนก็ถามเฮ้ยมันจดได้เหรอผมบอกเลยว่าจดได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกเรารู้ว่าเราเป็นชิปปิ้งนะครับเรามีมีประสบการณ์ในการนำเข้าต่างๆเรารู้ว่าอันนี้มันน่าจะเฮ้ยทำตลาดได้ในประเทศไทยหรือเอ่อมันสามารถนำเข้ามาเพื่อจัดจำหน่ายได้เราก็จะจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนแล้วเพื่อไม่ให้ใครนะครับมานำเข้าหรือเลียนแบบในการที่จะเอาเข้ามาจัดจำหน่ายตามเรานะครับตรงนี้แหละผมบอกเลยนะครับว่ามันจดได้แล้วควรที่จะจดไว้เลยนะฮะแต่วันนี้เวลาจะจดเนี่ยมันมีข้อยกเว้นเท่านั้นเองนะครับว่าคุณจะต้องเป็นบริษัทนะครับไม่เป็นบุคคลธรรมดาคุณไม่สามารถจดได้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทคุณยัง ถึงสามารถนะครับจะจดตัวลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมายการค้าตัวนี้ได้นะครับกว่าจะออกนะครับกว่าจะสมบูรณ์นะครับแปดเดือนถึงสิบสองเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีแผนงานที่เป็นระยะยาวผมแนะนำว่าให้จดนะครับค่าใช้จ่ายหลักพันผมบอกเลยนะครับกระซิบไว้เลยคร่าวๆว่าหลักพันนะครับมีหาให้คนจดได้ทั่วไปลองพิมพ์เข้าไปใน Google ก็มีคนรับจดทั่วไปเลยนะครับการเตรียมเอกสารในการจดก็ง่ายมากนะครับเขาก็จะดำเนินการให้เราหมดไม่ไม่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแต่มันเป็นสิทธิ์ที่คุณจะต้องพึงรักษาไว้นั่นเองนะครับวันนี้ก็ที่เราจะมาแชร์กันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งของมีเจ้าของแล้วและที่เป็นของคุณเองที่คุณจะจดนะครับก็เป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมคิดว่านะครับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูแน่นอนนะครับผมใครที่เป็นเอ่อ เอฟ ซี ผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปนี้รับประกันได้ว่าเป็นประโยชน์แน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สั่งซื้อสินค้าจากจีนต้อง พี ซี เอส Cargo เท่านั้น